Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
กราบเรียนท่านสุรพันธ์ บุญช่วย ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 8 ประธานในพิธี และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางจิรพร ชูชื่น ซึ่งเป็นน้องของผู้วายชนม์ ขออนุญาตอ่านประวัติของคุณแม่พยอม บุญช่วย เพื่อทราบโดยสังเขปดังต่อไปนี้ คุณแม่พยอม บุญช่วย เป็นบุตรสาวของคุณตาครูประสิทธิ์ และคุณยายลำดวน ชูชื่น เกิดเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2491 ณ บ้านโคกทอง ตำบลระโนด อำเภอระโนด จังหวัดสงขลา มีพี่น้องด้วยกันสี่คนคือ หนึ่ง นายจรัส ชูชื่น ข้าราชการบำนาญ อดีตอาจารย์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี สอง นางพยอม บุญช่วย ผู้วายชนม์ สาม นายนิยม ชูชื่น ข้าราชการบำนาญ อดีตผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนจังหวัดสงขลา สี่ นางบุปผา อ ตุลาข้าราชการครูโรงเรียนละโนดอำเภอละโนด ชีวิตครอบครัว คุณแม่พยอมชูชื่นแต่งงานกับผอ.ชอบบุญช่วย เมื่อปีพ.ศ. 2511 มีธิดาด้วยกัน3คนคือ 1. นางสาวเพ็ญพันธ์บุญช่วย พยาบาลผู้ควบคุมการติดเชื้อโรงพยาบาลราชยินดีอำเภอหาดใหญ่ 2. ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชวนีพรชีพประสบ อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา 3. นางสาวณัฐกรบุญช่วย บรรณาธิการข่าวโทรทัศน์ช่อง 9 อสมทกรุงเทพมหานคร ประวัติการศึกษาและการทำงาน คุณแม่พยอมเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนวัดหัวเคล็ดเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนละโนดจนสามารถเปิดร้านตัดเย็บเสื้อผ้าเป็นของตนเองในตลาดละโนดได้จนกระทั่งปีพ.ศ. 2517 ทางสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด ขอโทษค่ะทางศึกษาธิการอำเภอละโนดได้ส่งไปเข้ารับการอบรม วิชาบรรณารักษ์ห้องสมุดจากสมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทยท่าวาสุกรีกรุงเทพมหานคร เป็นเวลา 6 เดือน และได้รับการบรรจุเป็นลูกจ้างประจำทำหน้าที่บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอละโนด ซึ่งเป็นคนแรกที่ได้ทำงานหน้าที่นี้เป็นทั้งบรรณารักษ์และหน้าที่อื่นๆ และด้วยความวิทยาอุตสาหะเรื่อยมาจนทำให้ห้องสมุดมีความเป็นปึกแผ่นและเป็นที่นิยมของเด็กๆโดยทั่วไป ต่อมาในปีพ.ศ. 2535 คุณแม่พยอมได้ย้ายมาปฏิบัติงานที่ห้องสมุดประชาชนจังหวัดสงขลาจนถึงปีพ.ศ. 2540 จึงได้ลาออกจากราชการเนื่องจากสุขภาพไม่อำนวย ทางด้านอุปนิสัย คุณแม่พยอมเป็นคนสุภาพเรียบร้อยพูดจานุ่มนวลไพเราะและเป็นคนจิตใจดี